ดูครับ
ผสมไหมคะพี่ ค่ะผสมไปเลยนะคะ
น้ำซีอิ๊วน้ำซีอิ๊วดำ
สูตรเด็ดของคุณแม่ครับ แซ่บจริง น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพลใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนครับผม วันนี้บ่าวนิพลได้มา <coughs> ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมิครับ พาไปกินหมึกย่างร้านป้าเต้วของเรา อยู่ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมิครับ ไปชมกันเลยครับ ขอรีวิวเลยนะครับ
ครับผมครับผมจัดเลยลูก
มันนี่มีคนมาซอยขายหลายคน
เอาแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยน แมนมาวางมือมาครับเนี่ย
ดูว่าไหว
เฮ้ยสวัสดี FC
แต่แซ่บคือเก่าเลยลูก
คุณแม่วางมืออยู่เบื้องหลังนะครับผม กับร้านปลาหมึกย่าง ปลาหมึกสดย่างของ ป้าเต้วเราครับผม อยู่ที่ ตลาดนัดสุวรรณภูมินะ ซอยที่ 6 อยู่กลางซอยเลยนี่บ่าวนิพลก็จัดไปแล้ว
เอาน้ำจิ้มผสมนะคะ
ราดหัวแยกค่ะ
ราดไปเลย
นะครับ
พักอยู่หนองเก้า
แมนครับ
ไม้เล็กอันนั้นไม่ต้องดึงนะ
พักอยู่ของเขา ขายดีครับ ไม้ละ10 บาท 20 บาท 30 บาท 50 บาท อู้ลืมอ่ะตัวใหญ่ๆใช่ไหม
50 60ตอนนี้ โตบ่แพงได้ลูก
แม่นมาครับตัวใหญ่โอ้ พลาดแล้ว
50
พา FC มากินครับ ข้างๆกันก็ ผลไม้รวมครับผลไม้สด ขายดีเหมือนกันครับ ของผมน้ำจิ้มผสมครับ แยกนะ ครับผม
140 130 103หรือ104
104
140 บาทลูกใส่ตะกร้าเลยนะคะ ไม้ละ10 บาทค่ะ
360ค่ะ
ครับผม
อันนี้แยกอีกชุดหนึ่งใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ราดไปเลยนะคะ
ลูกค้ายัง เยอะเหมือนเดิมเลยนะครับ
เลือกเลยนะจ๊ะอร่อยอร่อยจ้า
ราดไปเลย
บอกเลยว่าร้านนี้ทีเด็ดครับ
อันนี้40ใช่ค่ะ ไข่ดึงไม่ได้นะคะ หวานหวานเดี๋ยวมันแตก
ลืมบอกมันไม่ต้องหั่น ของเราพลาดแล้ว
40บวก90เป็น130ค่ะ
เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ มาดู เอาอีก ผู้ช่วยอีกคนหนึ่งไปไหนครับ
อ๋อคนเมื่อเฮ็ดหน้า
อ๋อ
ค่ะเมื่อเฮ็ดหน้า
แม่นครับ
พาลูกหลานชายไปเปิดร้านกิจการอีกอยู่บ้าน
ไปอยู่บ้านเขาเราเป็นว่าครับ
แม่นแม่นลูก อยู่บ้านเฮาเพิ่นบ่ลูกสาวเพิ่นได้ทำงานบ่มีผู้ใดเลี้ยงหลาน
อ๋อ นี่ก็ <coughs> คุณป้าก็วางมือแล้วให้ลูกๆมาช่วยขายแล้วทีนี้ อร่อยครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะครับ ลูกค้าเยอะ ร้านนี้บอกเลย ขายดี บ่าวนิพลก็เก็บบรรยากาศ
ราดหรือว่าแยกคะ น้ำจิ้มผสมไปเลยนะคะ
ย่าง <coughs> วันละหลายสิบโลเลยนะครับ พิ
10 บาทค่ะ
กัดตลาดนัดสุวรรณภูมิ
ผสมไปเลยนะคะ
ซอยที่ 6 อยู่กลางซอยเลยนะสำหรับร้านปลาหมึกสดย่างของป้าเต้วเรานะครับผม ตัวใหญ่ๆเนี่ยคุณแม่วางมือแล้วให้ลูกๆมาช่วยนะครับ ต้นตำรับของแกเลยนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ด บอกเลย
อยากได้แบบคุ้มๆก็ตัวใหญ่เลยพี่
เนี่ยลูกค้าก็ ลุมล้อมแล้วนะวันนี้ เลือกได้เลยเนี่ยของเราก็ได้แล้ว1ถุง
อันนี้ก็จ่ายรวม
ของพี่รอไข่ใช่ไหมคะ เป็น70ค่ะ
แต่ว่าน่าจะเป็นน้องใครสักคน โกรธเรื่อง อีเหี้ยใครจะไม่โกรธวะคุยกับผู้หญิงคนอื่น
กับ100
ราดเลยครับ
ทั้งสองชุดเลยนะคะ
ใช่
บาทยาวเลยค่ะ
อยู่ไหนครับ70 บาท นี่นะคะ สามไม้ของ
80ค่ะ
80นะลูก
ชุดนี้ราดหรือแยกคะ ราดเลยค่ะ เอาเผ็ดอย่างเดียวนะคะ ได้ค่ะพี่ ราดค่ะผสมไหมคะค่ะ
ลูกค้าถึงกับ ต่อคิวกันเลยทีเดียวนะครับ
30ค่ะ
จ้า
ของหนูผสมนะพี่
ได้เลยจ้ะเดี๋ยว ใส่น้ำจิ้มไปเลย
ผสมไปเลยใช่ไหมคะนี่ไง
ของลูกเท่าไหร่นะลูก70 900อยู่ไว้ก่อนลูก30ค่ะ จ้า จ่ายแล้วค่ะสแกนแล้วผสมหวานนิดนึงเนาะ นี่หรือเปล่า
พี่คะของพี่เป็นหนวดใหญ่หรือว่าตัวนี้คะ
หนวดใหญ่ของอิสลาม ใส่ตะกร้าเลยจ้า10 บาทจ้าอันนี้จ่ายตังค์แล้ว
100 พอดีค่ะ
ใส่ตะกร้าเลยลูกอันนั้นอร่อยจ้าปากปลาหมึก ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยลูก
อย่างละไม้เลยพี่
ยัง
เอาแค่นี้นะคะ
โอนจ่ายโอนจ่าย โอนจ่าย
ด้านนี้เลยค่ะ
มองหาอยู่ตอนแรกอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่
โอ้เวียดคือบ่เมื่อ
ว่าสิเมื่ออยู่ไปไปมามา
เออมาตัวเออ
พุ่มเสียแล้ว เสียโควิดเป็น2 ปีแล้ว
โอ้คนนี้อยู่บ้าน2 ปี
เออ
มาได้2 เดือน
เขาก็มาได้2 เดือน
เขาก็เลยบ่ฮู้ โอ้ สมพ่อล่ะเพิ่นบ่มีเมื่อเนาะ
เขาก็มาได้2 เดือน
จ้ะ
คืองามคือเรา
2 เดือนหรือเปล่าเดือนนึง
ฮะคือผู้งามเลย
การเนี่ยส่งหมูไว้เนาะ
ว่า
อันนี้จำอ่านแล้วได้เลยนะ
มีเรื่องของ บ้านไปยังหวนบ้านไปยังหวน
ทีมเอง
เออผู้งามก็เราเอาลูกไว้ไว้บ้านเลยเป็นสาวเลย ถ้าไปเฮ็ดกันจังซี่ล่ะลูก ขายของอย่าง คิดบ่ออกก็มีผู้เดียวจะขายของผู้งามก็บ่
เท่าไหร่อ่ะ
ชุดไหนคะพี่บอกหรือเปล่าคะปีไปแล้วโอ้
แกงเรื่อยนี่ แกงมาแกงบ้านเฮาเล่น สี่
แถวไปแล้วกับแม่แล้ว
70 ขอบคุณค่ะอยู่ที่โควิดก็ดีหมูคน รถคอก
บรรยากาศ ลูกค้าก็มา เยอะเลยนะครับผม
ได้กินไม่ได้บอก
แวะมาอุดหนุนได้นะกับร้านปลาหมึกสดย่างของป้าเต้วเรานะผมอยู่ที่ ตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับ ซอยที่ 6 อยู่กลางซอยเลยนะ ไม้ละ10 บาท20 บาท30 บาท50 บาทถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ ตัวละ70 บาทเลยนะผม กับแก้มนะ บอกเลยว่าร้านนี้น้ำจิ้ม รสเด็ดจริงๆเลยนะครับ
ห้าไม้ราดหรือแยกคะพี่ ผสมไหมคะ ได้ 50ค่ะ
หนวดใหญ่นะครับหนวดยักษ์เลยนะครับเนี่ย
ห้าไม้
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวบ่าวนิพลจะมาอัปเดต ร้านต่างๆในตลาดนัดสุวรรณภูมิให้ FC ได้ชมกันนะครับผม โอ้โหดูหมึก หนวดใหญ่ๆเลยเนี่ยร้อนๆเลย ไม้ละ50 บาทนะครับหนวดใหญ่ หมึกยักษ์ เอาแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพนธ์ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ ล้มโคกนี่แหละครับ